อะไรวะเนี่ยอ่านเนี่ย อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
เอ้ยขามาแล้วไม่ได้ผ่านด้วยอ่ะผ่านวะ
ผ่าน
ผ่านเหรอ ผ่าน
โหลมหนาวแบบหนาวจริง มองไม่เห็นคนขับรถแล้วตอนนั้น
แปดสิบแปดกิโล
อยู่ไหนเนี่ย คนขับหน้าแย่แล้ว
ส
ไหวปะ
ู้
ไหวปะ
สบุยมาก
<laughs> น้ำพุร้อนธรรมชาติ บ่อต้มไข่ ร้อนจริงวะ
ร้อนจี๋เลย
ไหนอะลองดิ ลองเอามือไปจุ่มดิ <laughs> เอาเนี่ยบ่อต้มไข่เนี่ย น้ำพุร้อนธรรมชาติเร็วๆ
แล้ว
เดี๋ยวอยากเห็น
ง่วงนอน
เร็ว โอ้โห
ขอเยี่ยวสักทีวะ ติดกล้องเพราะ
สาวดอยยังคอยพี่บ่าวอยู่ไหม
สวยมาก
หัวใจยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า คิดถึงจับใจ
ตอนนี้ก็
ฝากลมช่วยไป
ตอนนี้ก็พักรถนะครับผม
บอกน้องที
คือหมอกหนามากครับ
ว่าพี่กำลังไปหา
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ให้อากาศหนาวย้ำเตือนว่าเรายังคงคิดถึงกัน ให้ดวงตะวันเป็นความอบอุ่นเหมือนวันที่เราก่อ
อีกร้อยกว่าโลครับถึงแม่สาย
ยังจำได้ไหมถ้อยคำที่ฉันบอกว่ารักเธอ
สมาชิกหลับมาแล้วครับ
หน้าหนาวปีนี้เธอ เธอนั้นกอดใคร เธอเคยพูดไว้ หนาวไหมมากอดกัน
เตรียมข้ามครับ เหนื่อยมาก
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
โคตรเหนื่อย
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ครับ อีกเยอะ
มาเลยมาเลย
สงสารพี่ดิฟเลยอ่ะ
ไป จะข้ามแล้วครับ ไปกัน ทุกคน ทุกคน ตามทางมาเลย
พี่เราเดินผิดทาง ทางนี้ทางออก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันเหนื่อยมาก
รู้สึกไงบ้างครับ
ร้อนดีครับ I'm so hot.
ไงบ้าง
I'm กระเดาจะนับ
ป๋าครับรู้สึกไงบ้างครับ
มันดีครับ
มันดี ไงครับพี่เปา
ขาวครับ
อะไรปะคะ ไงครับผมจาน
Very good.
Very good ไงครับจานแจ็ค
อะไรอ่ะ
ไงครับเอ้ามาไม่ใช่ โย่
อิงกะลาบา
โตโต้ กระเดาจะนับนุ่ม
คืนนี้ต้องสองครับคืนนี้ต้องสองบอกได้เลย
กระเดาไหมครับ
เบนอะเบนอะตัดคอที่ก่อน
หนูไปโคทาค่ะหนูไปโคทา
เราเป็นโค
จักรยานโคตรแว้นเลย
โครงการพาน้องกลับบ้าน
ร้อน อยากนอน
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ต้องบอกว่า ต้อนรับดีมากนะครับสุดยอดเลย นะครับอาจารย์ ที่พัก
ดีหรูห้าดาว เอาเอากี่ดาว
แปดดาวไปเลยครับ บรรยากาศดีมากทุกคน อ่า <laughs> อันนี้คืออะไรนะครับ
เป็นฟรุตพันธ์ครับ
ฟรุตพันธ์อ่ะ น้องสกาย
กินได้หมดเลยไหมคะเนี่ย
ได้ได้ได้ นี่โรงแรมเขาต้อนรับด้วยฟรุตพันธ์พี่เปา
เย้โอเค เอาเดี๋ยวถ่าย
พี่เปากินน้ำ พี่เปาไม่ได้กินน้ำเนี้ย
อ่ะ
ป่ะ
เป็นไงพี่
อร่อยมาก เปรี้ยว
เป็นน้ำผลไม้นะไม่ใช่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ อร่อยอร่อย ยอด สวัสดีครับเฮียเปา
ครับผม
อ่าเฮียรับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีครับวันนี้
อ๋อ มีแบบ
สี่สิบดีกรีไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
หมด
พวกของไอเนี้ย พวกช็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามน้องๆให้นะครับเฮีย
มาแล้วสองสองดิ้งนะ
อ๋อรับเด็กเพิ่มไหมครับ
มีไหม
มีมีมีบริการครับ
จานนิดเอาละ จาน
รอแดนเซอร์จาน รอแดนเซอร์รอแดนเซอร์
<laughs> เมียมาเห็นแน่คลิปนี้ คลิปนี้โลกต้องรู้ ก็ผมมัน วี ไอ พี อะครับ อ่ะโอเคครับไปเลยครับ
พี่เขาขับรถสองขาก็เท่ ก็ขาซ้ายเหยียบเบรกอ่ะ นี่บอก
ว่าเราแรงควายสมองมาจะฟังกันล่างตา ว่าเราแรงควายสมองมาจะฟังกันล่างตา โอ้เพื่อนเอ๋ย อย่าย้อนเวลาเหลือเกิน ต้องอยู่ครั้งนี้ฉันจะจดใจอย่างไร โอ้เพื่อนเอ๋ย อย่าย้อนเวลาเหลือเกิน ต้องอยู่ครั้งนี้ฉันจะจดใจอย่างไร แกจะไปจากไหนแกจะทำอะไรไปไหนใจแกเดินทางก็แกเกิดมาชาตินี้ก็เป็นเพียงสักดา
<laughs> น้องพูดอะไรกับน้องชายหน่อยดิ โนโน
ยินดีต้อนรับครับ สำหรับนี่ครับผมยินดีต้อนรับเสมอครับผม
ยอดชายพี่
เขาเก็บสบู่ให้กันนะ
เล่นเสร็จแล้วครับวันนี้
เขาเก็บสบู่ให้กันวะเนี่ย
พี่ที่บอกยอดชายครับยอดชาย
ยอดชายกูนั่งเพียบพร้อมเลยคือ
ใบตองโฮเทล
สุดยอดมากเลยค่ะ
เปิดประทุนไปเลยครับผม
ครับผม
เนี่ยมาหัวหัวโผล่ขึ้นไป
เนี่ยบอกไปเออโอ้โหยาเลย ล้มเลยบอบบบบบบเลยนะ
คิดว่าชัยตรงไทยเดนเน่พี่ดิฟกับพี่เปาเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับพี่ไนท์ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
ด้วยค่ะต้อนรับดีมากค่ะดูแลดีมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ตามทางมาเลย
หน้าหนาวปีนี้เธอ เธอนั้นกอดใคร เธอเคยพูดไว้ หนาวไหมมากอดกัน